สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวอินเวอร์เตอร์นะคะ เป็นรุ่นใหม่ของ Huami นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น เพรียวซายค่ะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ สิบสอง โวลต์นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ลูกค้านำที่คีบนะคะ มาคีบขั้วบวกขั้วลบค่ะ พอคีบแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะคะ ให้ลูกค้าเปิดสวิตช์ทางด้านนี้เลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะจะขึ้นหน้าจอบอกสถานะของแบตนะคะ สิบสองจุดหก โวลต์ค่ะ ไฟออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ ทางด้านล่างนะคะ เป็นการบอกว่าเราใช้ไฟไปกี่วัตต์แล้วค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดลองในวันนี้นะคะ ก็จะมีหม้อหุงข้าวค่ะ สี่ร้อยแปดสิบห้า วัตต์นะคะ แล้วก็หลอดไฟค่ะ ยี่สิบ วัตต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันเลยนะคะ ค่ะ เราสามารถใช้ไฟทั้งสองอย่างพร้อมกันได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ